สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูสรุปเมื่อวานกันนะครับ เมื่อวานในกลุ่มผมให้ไว้ 17 คู่นะครับ ชนะสูงแรกไป 8 คู่นะครับ สูงเต็ม 9 คู่ ย้ำ 2 ตาย 2 ฟรีไป 4 ไม่เปิด 1 คู่นะครับ ก็ไล่เรียงกันทุกชั่วโมง ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคู่ YouTube นะครับ รีวิว YouTube มาดูผลกันนะครับ ก็คู่ดึกเนาะฮอลแลนด์บอกแล้วต้องยิงนะต้องแก้ตัวรักษาหน้ากันหน่อยนะครับ ก็อันนี้ชนะทั้งสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ ส่วนผลก็ออกมาเสมอกันนะครับ 2 ประตูต่อ 2 นะ โอเคสำหรับแนวทางวันนี้ครับ แนวทางวันนี้ให้ไว้ 3 คู่นะครับ หน้าเพจก็จะเป็นเชฟยูนะครับ3ทุ่ม แล้วก็เอลเช่กับ ราโยบาเลกาโนนะครับ สเปนลาลิก้า3ทุ่ม15 แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นสวีเดนนะครับฮามสตัดนะครับ4ทุ่มครึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงพรุ่งนี้มาสรุปผลให้นะครับ ส่วนในกลุ่มวันนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงนะครับ ก็พาบวกกันมาทุกชั่วโมงนะครับ อย่างก็มีเสียวๆคู่ยอนบุกนะครับ บาปนาทีสุดท้ายนาที 95 นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังนะครับรันอยู่อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันนะครับในกลุ่มครับบรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับนะฮะรีวิววันนี้นะครับ ขอหยิบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับเปสตันนอตเอ็นขึ้นมานะครับเชฟฟิลด์นี่ได้เลื่อนชั้นแล้วนะครับ ในฤดูกาลหน้าเนาะขึ้นเป็นทีมอันดับที่ 2 ต่อจากเบอร์ลี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ก็วันนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะฉลองชัยชนะได้นะครับนะแล้วก็จำนวนประตูก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน head to head นะครับ head to head พบกันมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เป็นเชฟยูชนะไป 3 นะครับ แล้วก็เสมอ 3 นะครับ ออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันดูนะครับ ตอนคู่เวลา 3 ทุ่มนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับ The Scoreboard นะครับ แนวทางสกอร์สูง ก็สามารถสแกน QR Code ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ ในแนวทางของฟุตบอลสกอร์สูงนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ยังให้บริการฟรีอยู่นะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับผลงานในแต่ละวันอยากจะสนับสนุน อยากจะเลี้ยงกาแฟแอดมินนะครับ ก็ไม่ขัดข้องนะครับ ไม่ขัดศรัทธานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ